จริงหรือไม่ครับที่สกุลเงินหยวนนั้นกำลังจะได้รับความนิยมและกลายเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่ธนาคารกลางทั่วโลกนั้นจำเป็นต้องมีและจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายคนคิดครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับเวลาที่เราไปท่องเที่ยวในต่างประเทศหรือแม้กระทั่งคนไหนที่เป็นผู้ประกอบการเข้าใจดีนะครับนำเข้าส่งออกอะไรก็ตามสกุลเงินไหนที่เราใช้กันเยอะที่สุดสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมครับนะเพราะว่ามันเป็นสกุลเงินที่ทุกคนนั้นให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างมากนั้นไปที่ประเทศไหนอะไรยังไงเบสิกที่สุดเลยนะครับก็สามารถใช้เงินดอลลาร์ได้นะในขณะเดียวกันถ้าเป็นระดับรัฐบาลธนาคารกลางทั่วโลกนะครับก็มีการสำรองเงินตราต่างประเทศหนึ่งในนั้นก็คือสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับก็สะท้อนความเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้เป็นอย่างดีแต่ว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณ Ray Dalio ครับเป็น hedge fund ที่มีมูลค่าของเม็ดเงินที่เขาบริหารจัดการอยู่มากที่สุดในโลกเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นอย่างนี้ครับบอกว่าตอนนี้สกุลเงินหยวนกำลังมาแรงแซงทางโค้งนะครับแล้วก็จะกำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยในระดับโลกทั้งในมุมของการค้าเศรษฐกิจและการลงทุนวันนี้ผมอีวันพจน์จากเพจถามอีกกับอีกชวนทุกท่านนั้นมาวิเคราะห์พร้อมๆกันครับ เงินทุนสำรองระหว่างประเทศนี้ก็เป็นสินทรัพย์ที่บรรดาธนาคารกลางต่างๆหลายแห่งทั่วโลกถือครองเอาไว้ในรูปสกุลเงินตราต่างประเทศครับโดยส่วนใหญ่ก็มีเอาไว้เพื่อรองรับระดับหนี้สินของประเทศเป็นหลักเลยครับและบางครั้งธนาคารกลางก็ใช้เงินสำรองระหว่างประเทศในการสนับสนุนเงินทุนของรัฐบาลเองด้วย ทีมงานถามอีกกับอีกก็เลยไปดูไส้ในเลยนะครับว่าเอ๊ะคุณ Ray Dalio เนี่ยคิดไปเองหรือเปล่ามโนไปเองหรือเปล่านะครับปรากฏว่าสถิติหลายตัวก็ชี้ไปในทางเดียวกันเลยครับว่าเขาพูดถูกนะ ตัวเลขล่าสุดของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ มีการตั้งข้อสังเกตอย่างนี้แล้วกันนะครับคือสัดส่วนของเงินสำรองในรูปสกุลเงินดอลลาร์ในช่วงไตรมาสที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมไตรมาสที่สามอยู่ที่ หกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ถือว่าเป็นการลดลงมาสามไตรมาสติดต่อกันละแต่ที่น่าตกใจนะครับทีมงานถามอีกกับอีกก็ย้อนกลับไปดูเลยนะครับว่าสัดส่วนของทุนสำรองในรูปสกุลเงินดอลลาร์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกนะครับแต่ตอนนี้ต่ำกว่า หกสิบ แล้วนะฮะจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ด้วยครับคือสัดส่วนของดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าลดลงมาต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียวสวนทางกับสัดส่วนของสกุลเงินหยวนของจีนนะครับที่เพิ่มขึ้น สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดย ไอ เอ็ม เอฟ เองก็เริ่มตามเก็บบันทึกทางสถิตินะครับของสกุลเงินหยวนเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จริงๆแล้วตัวเลขยังห่างกันเยอะมากนะครับความนิยมในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐยังถือว่าสูงอยู่เพียงแต่ว่าเทรนด์มันเป็นขาลงแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นความนิยมในสกุลเงินหยวนเนี่ยนะครับมันยังน้อยนะยังห่างไกลกันเลยนะครับแต่มันเริ่มมาแล้วนะครับทิศทางเริ่มเป็นขาขึ้นครับ เฮีย Ray Dalio เนี่ยฟันธงเลยนะครับว่าสกุลเงินหยวนเนี่ยจะได้รับการยอมรับในตลาดโลกเพิ่มมากขึ้นปัจจุบัน สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับที่ธนาคารกลางทั่วโลกที่เขาถือครองอยู่เนี่ยนะครับแต่อีก สิบถึงสิบห้า ปีนับจากนี้ไปตัวเลข สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จะขยับขึ้นกลายเป็น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก ค่าเงินหยวนถูกเพิ่มเข้าไปในตะกร้า เอส ดี อาร์ หรือว่า Special Drawing Rights ครับ นั่นก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแล้วครับว่าทำไมตอนนี้สกุลเงินหยวนถึงมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นในตลาดโลกนะครับแล้วก็ทำให้ทางด้านของบรรดาผู้ประกอบการเองเนี่ยกล้าที่จะทำการค้าการขายกับประเทศจีนโดยใช้เงินหยวนครับ คุณ Ray Dalio ก็เลยมองว่าตอนนี้จีนเนี่ยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้ค้ารายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถ้าในมุมของผู้นำเข้าแล้วก็ส่งออกด้วยครับแล้วก็มีตลาดที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้นี้การใช้เงินหยวนก็จะมีมากขึ้นในตลาดโลกแน่ๆ และในท้ายที่สุดถ้าภาพยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับก็จะทำให้สกุลเงินหยวนนั้นได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นและในอนาคตยาวๆค่าเงินหยวนก็จะมีทิศทางของการแข็งค่าและก็จะมีเสถียรภาพไม่มีความผันผวนเหมือนที่เราเห็นในทุกวันนี้แต่สิ่งที่คุณ Ray Dalio กำลังบอกเนี่ยนะครับเขาอาจจะมองไปไกลหน่อยบอกว่า สิบถึงสิบห้า ปีแต่ความเป็นจริงตอนนี้กำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังมองนะครับว่าหยวนดิจิตอลน่าจับตามองอย่างมากเพราะว่ามันมีศักยภาพก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งของค่าเงินดอลลาร์ในอนาคตได้เลยนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าหยวนดิจิตอลนั้นถูกนำไปทดลองใช้ในหลายๆเมืองของจีนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซูโจวเซินเจิ้นเฉิงตูเป็นต้นครับ ตอนนี้เงินนั้นอาจจะแบ่งหยาบๆได้สองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คืออาจจะเป็นเงินสดที่เราใช้กันอยู่นี่แหละแต่ถูกทำเปลี่ยนโฉมนะครับให้กลายเป็นดิจิตอลนะครับส่วนที่สองเป็นทางเลือกของสกุลเงินนะฮะก็เป็นพวกคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลอะไรต่างๆไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นทางฝั่งของรัฐบาลจีนเขาก็ให้น้ำหนักกับการที่จะเปลี่ยนนะเงินหยวนให้อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลซะมากกว่านะครับใช้แทนเงินสดเลยว่างั้นเถอะนะครับและตอนนี้กำลังไปทดลองอยู่หลายๆเมืองแล้วล่ะครับ ข้อสังเกตคือตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังศึกษาดอลลาร์ดิจิตอลด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าคุณ Ray Dalio ก็มองงี้ครับว่าน่าจะยังได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะสำหรับดอลลาร์ดิจิตอลแต่ต้องจับตามองความนิยมของหยวนดิจิตอลที่อาจจะสอดแทรกขึ้นมาครับ ถ้านึกภาพตามนะผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าจำนวนประชากรจีนเนี่ยก็เยอะด้วยนะครับและตอนนี้เงินหยวนดิจิตอลเนี่ยนะครับก็ถูกทดลองใช้ในหลายเมืองแล้วเขากดปุ่มสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาในขณะเดียวกันนะเขาก็สามารถเก็บข้อมูลได้นะว่าอ๋อไปใช้เมืองนี้มันเจอปัญหาอะไรไหมข้อดีข้อเสียเป็นยังไงก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนี่ออกสตาร์ทไปก่อนเพื่อนเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวดิจิตอลดอลลาร์นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการศึกษาอยู่กว่าจะเริ่มใช้จริงโอ้โหมันต้องอีกนานสักแค่ไหนและกว่าจะมาทดลองอีกล่ะเพราะฉะนั้นสกุลเงินหยวนดิจิตอลเนี่ยเขาก็จะมีความได้เปรียบในมุมนี้ด้วยนะครับและถ้าหากว่ามันออกมาช้ามากเท่าไหร่เนี่ยนะครับสำหรับตัวดอลลาร์ดิจิตอลเนี่ยนะครับก็จะทำให้หยวนดิจิตอลนั้นทิ้งห่างหลายช่วงตัวมากเท่านั้นครับ และในอนาคตภายในปี สองพันยี่สิบห้า จากตัวเลขคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ ก็คาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจจีนจะมีสัดส่วนเกือบเกือบหนึ่งในสามของทั้งโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ความต้องการใช้สกุลเงินหยวนเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันรัฐบาลจีนก็อยู่ในช่วงการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังลดลงมาเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ทางฝั่งของจีนก็เลยต้องการลดความเสี่ยงครับ แต่ด้วยเหตุผลที่ตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ยโตวันโตคืนนะครับ ในขณะเดียวกันนะก็มีการเปิดเสรีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เงินทุนของต่างชาติไหลเข้าที่ประเทศจีนมากขึ้น แล้วก็จะมีโอกาสที่ทำให้สกุลเงินหยวนนั้น มีโอกาสเป็นสกุลเงินสำรองของโลกได้เร็วมากยิ่งขึ้น พอฟังมาแบบนี้แล้วคำแนะนำคืออะไรส่วนหนึ่งครับก็จะแบ่งพอร์ตการลงทุนเข้าไปลงทุนในประเทศจีนมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเป็นนักธุรกิจเองก็อาจจะต้องมองหาลู่ทางในการทำธุรกิจกับประเทศจีนมากแล้วนะครับ เพราะว่าขั้วมหาอำนาจอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสหรัฐอเมริกาก็ยังคงเป็นมหาอำนาจแหละครับ เพียงแต่ว่าบทบาทก็จะน้อยลง จีนก็จะมีบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นงั้นเราต้องหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนนะครับ ส่วนถ้าย้อนกลับไปที่หัวข้อหลักนะฮะว่าค่าเงินหยวนหรือสกุลเงินหยวนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีบทบาทมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ถึงขั้นที่จะกลายเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศของธนาคารกลางทั้งโลกเลยหรือเปล่านะครับแต่ละท่านก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงไม่มีถูกไม่มีผิดนะแล้วก็เฝ้าติดตามโลกของเราที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ แล้วก็ปรับตัวให้ทันแค่นั้นแหละครับเอาละครับคนไหนที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลย ถ้าเป็น YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้มีสุขภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิกบรรพต ธนาเพิ่มสุขวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ